โอ้ส่งผมวิลเลเจอร์ที่ ขอบคุณสองร้อยดาวฮะจากคุณกฤษดาครับ พอไปไซอาเมนครับ ไปอีกก็ไปฮะ ไม่หยุดยั้งจริงๆแรงจัดครับ มีคราได้ดัก คูดาวอยู่แต่ว่ายังไหวครับปั๊มไฟลิไฟแล้วไฟสุดยอดอีกรอบตายครับคิสไล เจอฟินิกกับนั่นแซนคิงนี่คือปล่อยฟินิกหลุดมาให้ จี เอส เอาจัดเลยครับวันนี้สกอร์เป็นศูนย์สองครับ เงินนำ หนึ่ง เค สำหรับทางด้านทีมนิกมาครับ พาเลซิ่งแคลงเกือบตายอาร์เอ็นครับเข้าไม่ทันครับอิมเมอร์ชัน โดนเฉือนจนมานาหมดเลยฮะ ไม่มีจ่ายนั่นตัวของแอสตอลสปิริตต่อไป นี่ครับลูนเฮดมาไม่ต้องรอสปีดใดๆทั้งสิ้น พาเลซิ่งแคลกไปเจอทางด้านของอีออนเชล
Courier is dead.
มิลเลเคิลเฉือนไปก่อนแล้วเข้าทาวเวอร์ไปครับ อีกุราได้ปาดมาถึงนั่นคริสตัลไลครับ ชาร์จลงย้ำต่อบอดี้ช็อตอัดเข้าไปฮะโบโลไซเสียบมาอีกทีทางด้านของฝั่งจีเอสตายครับ ระหว่างเซนทรีลงนี้ครับเช็คทางด้านแซนคิงที่แซนสตอม ถอยออกได้ไหมตัดต้นไม้ตัดต้นไม้เลือดเจอฟอร์ไดโลเจอฟอร์ไดโลแล้วก็ย้ำต่ออีกทีฮะอิมเมอร์ชันจัดการนะไมค์คอนโทร สกอร์เป็นสามต่อสองครับไม่ทันก็วีฮะ
Happening to Radiant.
ซันเลจีเข้าไว้ครับ อันตีกรีดไปเลยเอ้าไม่ถึงโอ้ยสกีว่าเพนแล้วกันครับแก้เขิน คอร์ดย้ำต่อครับปั๊มสู้ครับทางด้านวีฮา ตอนนั้นยางจีเข้ามาซ้อนไม่ทันเหมือนกันครับ สับยับไปฮะ ทางด้านโอของมิลเคิลทอยครับ เอาแรนซอสบทเข้าไปต่อดีลีททางด้านไอเมนฮะ ซันเลจีก็มาไม่ได้ จี เอช หยอดไฟสวิตไปมีทาวเวอร์ค้ำยันอยู่เลยใส่เสียหรือเปล่าชาโดว์ไซเนอร์ครับดึงระยะแล้วก็อัดติมานี้เต็มๆอ๋อเมื่อกี้ใช้ติไปก็โหลดเร็วครับมีทางด้านเคนลูนะแทงทาวเวอร์ไว้ให้ครับวีฮาไมคอนโทรก็ออกทางเดียวก็รอดไปวาร์ปกลับไปเติมเลือดนะ เอารันช็อตบทเข้าไปโยกมาครึ่งหลอดวีฮา เปิดซูเปอร์โนวาครับแทงไว้ก่อนเอายิงไม่ได้ผมเจอ ลดแอทแทกสปีดครับ ไประเบิดไปเอาการลงย้ำต่อใส่ด้านของวีฮาหน้าไปแนบผมแล้วก็โดน ฆ่าตายไปส่วนมิลเคิลครับ กับ ไอ เอ็ม เอ็น จัดการนั่นยังจีไม่ได้ฮะแรกๆกันครับควีนเพนแล้วก็ทางฝั่งไข่นี่ผม เมื่อกี้ไข่โซนได้สวยนะแต่ว่าไม่มีคนเข้าย้ำต่อฮะ ทางด้านนาวีก็เลยถอยออกไปหมดครับ อิลูชันควีนเพนนี่มันแรงจริงฮะ ทางด้านของอิมเมอร์ชันก็โบกไมค์คอนโทรลด้านล่างตายฮะเจอฟอร์จูนล็อกขา ฟินิกอีคราได้เข้าไปหาด้านดอร์เรนเจอร์ครับ หยอดไฟสปินจูไว้ก่อนเอาแลนทอส มัลติช็อตสวนเข้าไปแล้วทอนผีเข้ามาต่อยกลางอากาศตายครับชาโดว์ไซคุยครับสกรีมอเพน บิงถอยออกครับทางด้านวีฮาฝั่งวิชักเตอร์ก็ฮิวให้ฮะ เอ็นดี้เมนบิงย้อนถอยมาแล้ววีฮา สกรีมอเพนสะดุดไปก่อน พาเลซิ่งแคลกชิ่งกับครีกับชาโดว์ไซคุยครับ โบโลไซเปิดไว้และเซนซอมครับ เผาไปเรียบร้อยครับยังจีตาย เจ็ดต่อหกครับตอนนี้ ไล่ฆ่ากันแบบไม่หยุดยั้ง Invisibility มามิราเคิลแล้วโผล่ฟาร์มต่อ การสองครับผมแต่แซนซอมอยู่เซนที่ปักลงเลยแล้วก็มาดิช็อตครับละลายหมดนะอีกราได้ถอยออกไปเจียเจอหน้าโดของอิมเมชั่นโบกฮะ แล้วก็สต็อป เปิดไข่มาอย่างเงี้ยไข่แตกหรือเปล่า ง้างพร้อมกันไข่แตกครับผมเรียบร้อยครับ สกอร์เป็นเก้าต่อหกกับงานไหลเลยไหม ทีมนิกมาลืมไปว่าชอบเล่นเกม สองหนึ่ง นะ สโมกอ้อมมา เอาร้านเปิดไป ไอ เอ็ม เอ็น โดนทอดยัดต่อทางด้าน ไอ เอ็ม เอ็น เรียบร้อยครับซันเรจีเข้ามา จี เอช วี ห้า Regeneration ครับผม เอาร้านทอดดีลีทหรือเปล่า จี เอช ยังอยู่ ซันเรจีก็ไว้ใส่นั่นของไทนี่ครับพาราซิง บอสมิธครับไล่ไปเจ ทางด้านนี้บอลไซเปิดมาแล้วก็ซูเปอร์โนวาครับฟินิกซ์ซันครับบอลเต็มๆอีเลียสครับผมตายไปแล้ว นาวีก็ regroup ถอยเข้าไปครับ อีกสี่วิ โยกหลบสตอมครับมีลาเคิลและสกิลเพนมาอันติกรีนสองครับ ทางด้านนี้สับเน้นๆ มานาวัยกระตุกหน่อยไหมแล้วก็ตีอีกหนึ่งที กำลังจะตีกองวิ่งได้เปล่าแอนติเมตบิงดักหน้ามาเจอจุกไหวไหมอิมเมอร์ชันทางตันแล้วแล้วก็โดนสับตายเหมือนเดิมฮะ อิกุราได้เปิดไปใส่นั่นคิดสไลด์ฮะ โรโลไซเปิดมาฟอร์ดเอโลอัดย้ำต่อ กาชส่งไปอีกทีสต็อปไว้ครับทางด้านของไมค์โทจะรอดเปล่าเจอสแปมบอดี้ช็อต เอาร้านเปิดมาใส่นั่นวีฮาทอสย้ำต่ออีกทีครับเรียบร้อยฮะทางด้านวีฮาแตกครับ สกอร์เป็น สิบสองต่อแปด นะตอนนี้ กลางนี้ก็แพ้กันอยู่แล้วโผล่มาแหลมแล้วครับ ทางด้านโรเรนเจอร์ได้กันเวทฮะ สครีมมาเพนอันติชมาแบบเพียวผมดีดขึ้นด้านบนต่ออีกทีเรียบร้อยครับ ไม่รอดโดนเดนวอร์ดยิงอัดเข้าเต็มครับแล้วสตันสองครับไมค์โท เข้าไปทอดเอาไรแล้วผมดีลิทนั้นวีฮาไม่ได้เปิดซุปเปอร์โนวามาครับพยายามจะตีไข่พยายามจะตีไข่แล้วเข้ามาทีละตัวอย่างนี้นาวีครับหลุดลอยครับสติแตกพ่ายครับ ดับเบิลคิวนั่นมีโลคอลแล้วซันเรจียับต่อที่นั่นอีเลียส อีเลียสไม่มีวาร์ปด้วย ยังไง บิงไปสครีมหรือเปล่าไม่ได้ผมเคลือบกันเวทไม่อยู่ รอจังหวะแล้วไซเลนไปแล้วสกรีมอเพนบอลไซเปิดยับต่อทีอีเลียสตายฮะ ทาวเวอร์มิดเลนแตกไปฮะมิราเคิลเคลียร์ครับทาวเวอร์เชียร์หนึ่ง คิสไลท์โผล่มาอย่างนี้เอาแล้วเอาโฟโลไซด์ตัดทางด้านคิสไลท์ครับแล้วฟินิกซ์ซันมาเลยฮะ ดิดอาร์มทางด้านโลของฝั่งดาวเรนเจอร์ยิงไม่ได้ครับผม ยังไงต่ออีพิกเซนเตอร์ไม่ค่อยจะเข้าไหลแล้วก็กันเวทหมดไปเดดวอร์ดอัดเต็มข้ออันสี่กรีดมาครับขาดครึ่งคู่ไปแล้วเอาแรนทอนดีลีเนนไอเมนไปครับโฟโลไซด์เปิดมาย้ำดีสกิมอเพนทางด้านนี้แอนติเมตครับไม่โดนรวบใส่กำแพงเฉือนไปย้ำๆโดนทอสอัดดิสเบิลไว้อาวาแลนย้ำต่อแอนติเมตบิงตามไปไทนี่บิงหนีครับโบโลไซเปิดมาเฉือนเน้นๆครับเฉือนเน้นๆอีเลียสเรียบร้อยครับดับเบิลคิวของด้านมิราเคิล มาเชือดนิ่มๆกูปกลับไปตีโรชาเลยหรือเปล่านะเลือดไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ครับทีมนิกมา โบโลไซเปิดมา แยกล่างอาวาแลนทอสแล้วยังไงดีครับ ตายครับผมมิราเคิลยังไงล่ะ เปิดมาฟินิกซ์ซันครับผมนี่ครับโดนเปิดก่อนเพื่อนไม่ได้เข้าก่อนนะเปรี้ยวซ่าไปหน่อยครับคืนกำไรให้กับทางด้านตัวของฝั่งทีมนาวีฮะ ห้าเก้าเก้าครับ ให้ไปที่อีเลียสเลยครับเจอเบิร์สตายฮะ แตกพ่ายผม ทอสอาวาแลนย้ำต่อไอเมนครับคนเดิมโดนต่อยสตอมเหยียบไว้ครับ หยิบต้นไม้มาฟาดหน้าครับผมคิลลิ่งสปีครับของเอ็นยังจี เข้าตีโรชานโดยด่วนครับเพราะว่านอนยาวครับสองตัว จะโดนตัดหรือเปล่าเอาแล้วทอนครับโอ้โหไทนี่ยังจีนี่ยังเอา โดนไปครึ่งหลอดก็ไมค์คอนโทรลแซนสตอมแล้วก็ถอย ด้านนี้ไซเลนไปเคว้งชาโดว์ไซด์ เข้ามาบันป่วนทางฝั่งไทนี่นิดหนึ่งครับมี ฟอร์จูนเอ็นก็เคลียร์ให้ครับยี่สิบวิครับแอนตี้เมดเกิด ใช้ฟินิกซ์ไซด์แล้วอีพิกเซนเตอร์ครับ ระยะไกลมาถล่มโลกา และซันเรย์เปิดเข้าจีก็ใส่แล้วดาวเรนเจอร์ไม่กระโทตายแบบกรีดมาห้าตัวครับโอ้โหแต่ แต่ยังไงล่ะกรีดมาห้าตัวแล้วไงครับ damage มีอยู่แค่นี้ครับผมน้อยนิดครับไทนี่เข้ามาทอนย้ำต่อตีกลางอากาศครับ double kill เลยฮะ one by one ครับผมแล้วฮิวฟื้นขึ้นมาใหม่ครับ เข้าทีละตัวเหมือนกันครับทางด้านทีมนิกมาครับ ภาพเริ่มมาเกมสามตอนแรกภาพไม่มา ปล่อยโรชานกันเลยฮะหน่วง เอาแรนทอสบทเข้าไปแล้วก็ดีลีททิ้งเลยฮะโหแรงจัด ฟอร์ดแอโร่ใส่นั่นไอเอ็นครับมอลติช็อตกวาดฟอร์ดแอโร่ยิงทีเรียบร้อยไอเอ็นตาย ไอที่เมนมาตัดคลิปกลางครับแล้วก็ไปต่อ
I find it.
ซันเลเปิดไว้ฮะ ทางด้านของไชนี่ครับ เข้ามาโดนสับครับผมเฉือนรัวๆ ทอดดีดกันไว้ก่อนครับผมแล้วก็สต็อปหลับลงไปเอาโดนไซเลนครับ แยกล่างไปครับทางด้านโนแอนติเมตแล้วก็ไข่ซูเปอร์โนวาอัดกำแพงไว้ก่อนครับไล่โซนลงไป มอนิช็อตครับผมยิงผ่านเข้ามาฟอร์จูเนสล็อกลงมาต่อหยอดเพียวเฟผมทางด้านไมค์คอนโทรตายครับผมแรงจัดฮะ แล้วทอดดีดเข้ามาย้ำต่อดาวเจอร์ได้ยิงฟรีอย่างนี้ครับคิลลี่สปีกันเลยทีเดียวตัวค้ำยันกลายเป็นเอลเดอร์เดทันแล้วก็ไทนี่ครับ เริ่มไม่ไหวแล้วนิกมาตอนนี้วัดพลังกันมาล่าสุด สตันใหญ่เปิดสับออราเคิลก่อนครับปิดตายฮะ โบโลไซเปิดมาแล้วโดดไล่ต่อครับแล้วมาดาวอยปิดไปอีกหนึ่งดับเบิลคิวมีลเคิลฮะซื้อเกิดทันทีด้านข้างนี้ อาร์ เอ็ม เอ็น ตายผมโดนเคิร์ดอยู่ฮะยังจี กราชลงไปเอาโดน จี เอส ด้วยครับผมแล้วก็หันไปดิซามได้ทันหรือเปล่าดิซามไม่ทันเจอสต็อปดักครับผมแล้วบอดี้ช็อตกวาดไปเลยฮะ ซูเปอร์โนวานะครับทางด้านยังจีครับผมจัดการไปคอนโทรครับ อันตีครับดิสเบิลไปก่อนครับวีฮายืนขึงเอาไว้แล้วไซเลนออร์เคิลไปทางด้านนี้ครับเอาเข้าไปเก็บชีสครับผมหรือเปล่าแอนติเบตเก็บชีสเนี่ยนักลูนครับมานาวอยยับต่อพชาได้แบ็กไปฮะสตอมไปแต่เปิดบีคบีสวนตีสตันดีซันยับหลอบฟอลสมิธครับผมอีกคีดาเมจดาเมจอัดดาเมจเต็มใส่ดาวเรนเจอร์ดาวเรนเจอร์เจอเข้าถึงตัวเข้าถึงตัวแล้วไม่ไหวแล้วดาวเรนเจอร์แตกพ่ายหรือเปล่าแตกพ่ายหมดดับเบิลคิวของมิราเคิลครับ ทางด้านอีโมชั่นวาร์ปกลับไปหรือเปล่าเอาแคนเซิลวาร์ป ปิงปิงบอกครับว่านั่นวีฮาอยู่แถวนี้ครับไทนี่รอโฉมไหม ไทนี่รอโฉมหรือเปล่าครับเข้าไปซ้อนเอาแล้วแล้ววีฮาเกือบตายไปโดนสต็อปหลับไว้แล้วต่อย เวกอัพมาครับมอนสเตอร์คิว แปดสิบสามวินาทีครับโดนเข้าไปแล้ว วินวอลไปต่อหน้าต่อตา เอารันซอนครับบดเข้าไปเบอร์ไซครับเฉือนไปเลยฮะ เฉือนเลยครับผมเฉือนเลยครับคุณพี่ เฉือนเลยครับคุณพี่เรียบร้อยครับไทนี่ตายซึ่งเกิดมานาวอยตัดแนวหลังครับซูเปอร์โนวาขั้นไว้ก่อน รีคุปกันไปครับเออร์สปิเตอร์มา ไม่โดนครับอีคูราได้ถอยออกไปแล้ว เสือนั่นอิวเลียตายผมเจอ จี เอส เผาหรือเปล่าเว้ย เกือบบ้านหรือเปล่าเว้ย ก็วิ่งหลบ โดนมิดไนท์ครับมีซันเลฮิวให้อยู่ฮะแล้วสตันใหญ่เปิดไปสับยับเลยครับ ดีดรัวๆครับไทนี่ไทนี่มีทอสสามชาร์จบอกแต่ก็ไม่ไหวครับอีโมชั่นตายฮะ มีแล้วก็เปิด บี เค บี ไปแล้วถอยครับแวะเฉือนบ้านซะหน่อยบ้านระเบิดครับ ซื้อเกิดมาครับเอลเดอร์เดทันแล้วก็ทางด้านออราเคิลครับ น่าจะเงินเด้งมาพอดีมั้งอ่ะไทนี่แหลมมา ฮึบสตันใหญ่ ดีเด็กชั่นไปสับยับผมเรียบร้อยครับไทนี่ตายครับร้อยยี่สิบห้าวินาทีครับ ตัวจี๊ดเลยฮะ ตัวจี๊ดจ้าเลย นี่ตัดเคอร์เรียทิ้งเลยฮะเดือดเอาบทครับตอนนี้มิราเคิล เหมือนหิวฮะ เบอร์โรไซเสียบไปแล้วก็ปัดทอนย้ำต่อเปาสมิธเคลือบให้ครับสับครับ เอาให้ตายไปเลยฮะ ปิงมาสับครับผมไล่แล้วได้ดาวเรนเจอร์ ดาวเรนเจอร์บีคบีแล้วถอยเจอดิสอาร์ม สับใส่ดาวเรนเจอร์ติดสตันหรือเปล่าติดสตันจนได้ผมแล้วก็อันติกรีดไปเอาไข่แทงทางด้านตัวของฝั่งบ่อน้ำครับแล้ว จี จี ฮะ จบเกมกันไปครับเรียบร้อยฮะ โอ้โหได้แบบเท่สุดขอบ ทีมนิกมา ชนะทางด้านนาวีไป สองศูนย์ ครับ เก็บแต้มแบบเต็มข้อผมก็ต้องไปลุ้นว่าทางด้าน EG เนี่ย จะแตกพ่ายให้กับเวอร์โปหรือเปล่านะ ปิดตำนานครับ เทพ สองหนึ่ง เป็น สองศูนย์ นะ เป็นแมตช์สุดท้ายใน group stage ของนิกมาที่เจอกับนาวีนั่นเองนะครับ สามสิบเอ็ด ต่อ ยี่สิบเจ็ด ครับชนะไปนะสองเกมเลยทีเดียว แอนติเมตคนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือความดุดันนะตายแค่ตัวเดียวครับ จังหวะไปแหลมๆไป ยืน ลำหน้า offside เพื่อน save ไม่ทันนะฮะแต่หลังจากนั้นก็คือเล่นแบบใจเย็นใจนิ่งครับผมถอยไปออกทางด้านตัวของฝั่ง เอ่อ บี บี เค บี นะ เอามา teamfight ผมก็เลยยืนแลกกับนาวีได้ ตอนแรกไม่มี บี เค บี นี่โดน Disable รัวๆ โดน Silence จากดาวเรนเจอร์ โดน Toss จากไทนี่อเวอร์แลนนะฮะ เต็มไปหมดเลย เหลาแป๊บเดียวตายฮะ นี่คือไทนี่บิวคลิใหญ่กับท่านอากานิมไม่ทันนะ เดี๋ยวด้วยทันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ ได้คลิมาพร้อมโบกรัวๆโบกคลิเข้าแรง เกมนี้เหยื่อรวมเป็นนั่น ไอ เอ็ม เอ็น ครับวิชักเตอร์โดน delete ไปแต่ว่าเป็น space ให้ตัวอื่นฟาร์มได้แบบเต็มข้อครับ ดาวเรนเจอร์เกมนี้ก็ของเต็มที่แล้วแหละนะ แต่อาจจะเต็มกว่านี้ถ้าไม่ตายเยอะครับ เพราะว่าโดนโถมครับทุกตัวของนิกมานี่คือเข้าถึงตัวดาวเรนเจอร์ได้หมดนะฮะ เกือบทุกตัว วิชักเตอร์ก็เข้าถึงได้เอา Death Ward ไปปักต่อหน้าครับ ด้านแอนตี้เมดแซนคิงฟินิกซ์แล้วก็ควีนออฟเพนนะ สดเปรี้ยวซ่าจริงๆครับ damage ของแอนตี้เมดสองหมื่นเจ็ดพันฮะ ฟินิกก็สองหมื่นหกพันครับซันเรย์พาวเวอร์ครับ ควีนออฟเพนสองหมื่นเก้าพันฮะ คือแป๊บเดียวที่แอนตี้เมดออนไลน์ไวมากไทนี่นี่เป็น the max damage อยู่ฮะสามหมื่นห้าพันก็ไม่ไหว จบกันไปสองศูนย์ครับนาวีนิกมา